สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะน้องเต๋าสอนหุ้นนะคะ ก็จะมานำเสนอการเรียนการสอนกับน้องเต๋านะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ระดับด้วยกันก็คือ 1 นะคะ ระดับพื้นฐานกับระดับ advance นะคะ ส่วนการนำเสนอเนี่ยน้องเต๋าก็จะนำเสนอว่าเล่นอย่างไรนะคะ ให้เราสามารถทำกำไรให้ได้ 30-50% หรือแม้กระทั่งการเล่นเก็งกำไรนะคะ เล่นอย่างไรให้ถูกหลักการแล้วก็สามารถทำกำไรได้จริงค่ะ สำหรับนะคะเนื้อหาการสอนพื้นฐานนะคะก็คือ 1. การประเมินตนเองนะคะ บวกกับการเริ่มต้นลงทุนในบัญชีประเภทต่างๆ 2. แนวคิดในการเทรดหุ้นนะคะทำอย่างไรให้สำเร็จ 3. นะคะวิธีการคัดเลือกหุ้นมาลงทุนทั้งหุ้นหลักและก็หุ้นเก็งกำไร 4. การอ่านงบการเงิน 5. การใช้โปรแกรม e-finance นะคะในการสแกนหุ้น หาหุ้นต้นน้ำ เจ้ามือเก็บของ แล้วก็การใช้กราฟแบน KC อย่างง่าย พร้อมกับยกตัวอย่าง ข้อที่ 6 นะคะ โปรแกรมคำนวณราคาเข้าซื้อขายหุ้นนะคะ แล้วก็ตัวคัดลอตหุ้นสำหรับ CD การสอนเนี่ยจะราคา 800 บาทนะคะ พร้อมจัดส่ง EMS นะคะ ประกอบด้วยวิดีโอการสอน 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็สรุปสไลด์เนื้อหา เอกสารประกอบการเรียนนะคะ แล้วก็โปรแกรมคำนวณราคาซื้อขายคัดลอต สำหรับราคา CD 800 บาทเนี่ยน้องเต๋าจะหัก 100 บาทไว้สำหรับทำบุญนะคะ เพราะว่าการเล่นหุ้นนะคะก็คือการที่เราทำบาปอย่างหนึ่ง ดังนั้นทุกคนที่เล่นหุ้นควรจะทำบุญนะคะ เมื่อเราได้กำไรได้ค่ะ สำหรับคนที่เรียนพื้นฐานนะคะ น้องเต๋าก็จะมีภาคปฏิบัติให้เรียนฟรีผ่าน Facebook นะคะ วิธีเรียนนะคะก็คือทุกคนเนี่ยสามารถทำการบ้านส่งน้องเต๋านะคะ แล้วน้องเต๋าเนี่ยก็จะแนะนำกลับไปนะคะ ว่าทุกคนนะคะสามารถเรียนรู้ในสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ ข้อดีก็คือเราเนี่ยจะได้การบ้านในส่วนของตนเองนะคะ แล้วก็สามารถดูการบ้านของคนอื่นๆด้วยนะคะ เผื่อว่าจะมีหุ้นตัวไหนดีมานำเสนอเรานะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการเทรดหุ้นของเราเริ่มต้นค่ะ ค่ะสำหรับหลักสูตรต่อไปก็คือ advance นะคะ advance น่ะแบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันก็คือ advance ออนไลน์นะคะ ราคา 800 บาทนะคะ แล้วถ้าเกิดใครสนใจที่จะเรียนสดเพิ่มเติมนะคะ ก็เพิ่มเงินอีก 1,200 บาทนะคะ ก็สามารถเรียนสดได้ ซึ่งจะจัดเดือนละครั้งนะคะสำหรับคลาสนี้นะคะจะจัดในวันที่ 30 กรกฎาคมนะคะ ใครสนใจก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook น้องเต๋าสอนหุ้นค่ะสำหรับเนื้อหาการสอนนะคะก็คือ 1 นะคะ เทคนิคการห่อหุ้นข้ามวันนะคะ เพื่อทำกำไรในวันรุ่งขึ้น ทั้งหุ้นหลักและหุ้นเก็งกำไร 2. เทคนิคการทำราคาของเจ้ามือนะคะ แล้วก็บอกใบ้หุ้นที่เจ้ามือกำลังทำราคา 3. เทคนิคเล่นหุ้นตัวเดียวก็รวยได้ คือเล่นเป็นรอบนะคะ จนกว่าจะถึงเป้าหมาย 4. เทคนิคการตัดสินใจเข้าซื้อหุ้นและขายหุ้น 5. สอนกราฟภาคปฏิบัตินะคะ เพื่อสามารถเข้าออกหุ้นได้นะคะ ดูราคาเป้าหมายเป็นนะคะ สำหรับอันนี้คือตัวอย่างนะคะในวิดีโอเป็นออน ทุกคนที่จะเรียนสดต้องเรียน Advance ออนไลน์ก่อน เพื่อนะคะจะได้ทวนความรู้ก่อนที่จะไปเรียนจริง หรือแม้กระทั่งพอเรียนสดแล้วคุณก็จะสามารถกลับมาทวนความรู้ได้ตลอดเวลาค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่เรียนพื้นฐานแล้วก็ตัว Advance กับน้องเต๋าแล้วนะคะ น้องเต๋ามีกลุ่ม LINE นะคะให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ กลุ่มนี้เพื่ออะไรนะคะ เพื่อคนที่เรียน Advance นะคะจะช่วยกันสรุปหุ้น หาหุ้นที่ดีมาช่วยกันเทรดนะคะ แล้วก็น้องเต๋าก็จะแนะนำกลับไปในตัวของกลุ่ม LINE ด้วยนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของน้องนะคะ ที่เรียนใน Advance รุ่นที่ 2 นะคะ ซึ่งน้องเนี่ยสามารถจับจุดในสิ่งที่น้องเต๋าสอนได้ คือวิธีการแก้พอร์ตคืนทุนให้เร็วที่สุดนะคะ จากหุ้นตัวเดียวนะคะ น้องสามารถจับจุดได้นะคะ แล้วก็สามารถคืนทุน 400,000 บาทได้ภายในไม่ถึง 1 เดือนนะคะ จากการเล่นหุ้นตัวเอเชียนนะคะ ดังนั้นทุกคนนะคะก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าไม่มีใครนะคะเก่งภายใน 3 เดือน ดังนั้นทุกคนจึงต้องฝึกที่จะเรียนรู้นะคะ จับจุดหุ้นให้ถูกนะคะ ขยันทำการบ้าน ทุกคนก็จะสามารถแก้พอร์ตได้ แล้วก็ทำพอร์ตให้ดีขึ้นนะคะ น้องเต๋าย้ำว่าคนที่เรียนนะคะ พื้นฐานแล้วก็ advance ต่อนะคะ ส่วนใหญ่พอร์ตจะกำไรนะคะแล้วหรือว่าพอร์ตจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ คำถามเนี่ยว่าควรจะเรียนต่อในขั้น advance หรือเปล่านะคะ น้องเต๋ามองว่าการเทรดหุ้นที่มีประสิทธิภาพส่วนใหญ่จะอยู่ในขั้นของตัว advance นะคะ แล้วคนที่เรียนเนี่ยก็จะสามารถวิเคราะห์หุ้นนะคะให้เสร็จภายใน 5 นาทีนะคะ ซึ่งจะบอกได้เลยว่าหุ้นตัวเนี้ยเป็นเกรด A เกรด B หรือเกรด C นะคะ แล้วก็ควรลงทุนหรือเปล่านะคะ ดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาร่วมเรียนกับน้องเต๋านะคะ บางคนเนี่ยมาเรียนสดนะคะกับน้องเต๋าเนี่ยมาไกลจากเชียงใหม่ นครศรีธรรมราช โคราชก็เยอะนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งกระบี่นะคะ ดังนั้นขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ว่าเรามีความพยายามมากขนาดไหน ถ้าสนใจนะคะก็ติดต่อได้ที่ Facebook น้องเต๋าสอนหุ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ